ยังอยู่กับแบงค์แล้วก็รายการคุยกับตำนานนะครับใน อี พี ที่สามแล้วกับแขกรับเชิญของเราคุณหมอพรทิพย์นะครับ อี พี นี้อยากให้ติดตามมากๆครับเพราะว่าเราจะเจาะลึกสำหรับคนที่มีอำนาจมีบารมีนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมแนะนำก่อนเลยฮะสนับสนุนโดยครับน้ำหอมวันทองกลิ่นวิกเกอร์นะครับได้พลังได้อำนาจได้บารมีนะครับถ้าใครได้ฉีดแล้วเนี่ยคนที่อยู่ใกล้จะรู้สึกอบอุ่นแล้วก็สุขุมมากๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับแอดไลน์วันทองนะครับเข้าไปสอบถามรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยครับ
โปรดี เดือนนี้วันทองน้ำหอมสายมูเตลู พิเศษ สิบมิลลิลิตร ลดเหลือ สามร้อยห้าสิบ บาท ห้าสิบมิลลิลิตร ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้แค่ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ
คุณหมอครับเราทิ้งท้ายไว้เมื่อ อี พี ที่แล้วเราพูดถึงที่คุณหมอลงไปทำงานสึนามิที่พังงาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอีกหนึ่งเหตุการณ์ดีกว่าที่อยากให้คุณหมอเล่าให้กับพวกเราคุยกับตำนานได้ฟังกันก็คือที่จังหวัดปัตตานีก็ยังคงอยู่ที่ภาคใต้เป็นยังไงกันบ้างครับเรื่องราว
ค่ะ อันนั้นจะเป็นคนละเรื่องกับเรื่องความไม่สงบนะแต่ว่ามันมาจากการที่คุณสมชายนีลภัยจิตถูกอุ้มหายพอคุณสมชายนีลภัยจิตถูกอุ้มหายเนี่ยมันก็จะมีหน่วยงานคือกรมสอบสวนคดีพิเศษกับอีกหน่วยงานก็คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกรรมการสิทธิในยุคนั้นเนี่ยก็ตามหาคือเขาก็เหมือนกับเอออาจจะไปอุ้มหายที่ทางใต้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ อืม
ก็เลยลงใต้ปรากฏว่าพอลงแล้วก็ไปเจอสุสานนิรนามขนาดใหญ่ที่ปัตตานีค่ะจากการที่เราเข้าไปดูเนี่ยเสี้ยวหนึ่งเนี่ยมันคือเรื่องที่เรากำลังพยายามผลักดันเรื่องระบบติดตามคนหายกับศพนิรนามใช่ไหมคะมันพอไปแตะเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยคนก็ไม่อยากให้ทำอย่างแรกเลยก็คือดูแล้วไม่ใช่คุณสมชายนีลภัยจิตกระทรวงก็ไม่ให้ทำอย่างที่สองก็คือว่าเขาก็คงไม่อยากให้ไปเห็นนะว่าโอ้โหมันมีคนที่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นใครตายทางทะเลถูกซัดเข้ามาอยู่ตรงนี้เยอะแยะอาจจะเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่บกพร่องเขาไม่อยากให้ทำก็เลย
ครับ ครับ แล้วมันเยอะมากไหมครับคุณหมอ
ถ้าถึงปัจจุบันน่าจะ ห้าพัน แล้วมั้ง เราก็เลยไม่ได้ทำอะไรมากมายเพียงแต่อยากจะจัดระบบให้แล้วรู้ว่ามันมีปฏิกิริยาต้านก็เลยถอยออกมาค่ะ
คุณหมอลงใต้เนี่ยทำเกี่ยวกับคดีที่แบบศพนิรนามคนหายอย่างเดียวไหม
ส่วนใหญ่แล้วจะไปทำเรื่องความรุนแรงค่ะการก่อเหตุในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พอมันเกิดเหตุขึ้นเนี่ยที่นั่นเนี่ยจะมีคุณหมอนิติเวชน้อยคือจะอยู่ที่หาดใหญ่สองคือระบบพิสูจน์หลักฐานณวันนั้นเวลานั้น สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยมันยังไม่มีอะไรเลยเพราะมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีใครอยากทำงานเราก็เลยลงไปเพื่อที่จะช่วยพิสูจน์ทราบกับอันที่สองก็คือว่ามันเป็นการป้องกันการซ้อมทรมานเพราะว่าช่วงนั้นมันที่มีประเด็นก็คือว่าชอบอุ้มคนไปหายประมาณนั้นเพราะเราก็เอานิติวิทยาศาสตร์ไปใช้ทั้งหมดทั้งเรื่องของศพเรื่องของตรวจคนเรื่องของตรวจหลักฐานแล้วก็ในที่สุดก็หาผู้กระทำความผิดได้ค่ะ
อืม ครับ อื จบทุกคดีไหมครับหาคนร้ายเจอทุกคดีไหม
ไม่อะค่ะแต่ว่ามันเหมือนลิขิตของเราคือหากลุ่มที่เกี่ยวกับระเบิดในหลักการทางนิติวิทยาศาสตร์คนที่ทำระเบิดเนี่ยสารระเบิดจะติดอยู่ที่ตัวนะคะเป็นเวลานานเราก็หาวิธีตรวจเบื้องต้นแล้วก็ตรวจยืนยันแล้วเราก็วิเคราะห์การทำระเบิดสไตล์เป็นยังไงก็ดูตามอุปกรณ์ทำให้ในที่สุดเนี่ยเราสามารถเหมือนขยายกลุ่มที่ก่อเหตุแล้วก็ทำให้เบาลงในช่วงเวลาหนึ่งเพราะว่าเขาถูกพิสูจน์ทราบได้ค่ะ
ครับ บางคดีที่มันไม่จบเนี่ยมันเพราะอะไรครับคุณหมอครับ
เออ
สืบไม่เจออย่างเงี้ย
มันทิ้งช่วงนานมันไม่สามารถจะมีคนที่ทำคดีโยงหากันได้กับอันที่สองคือไม่ได้ใช้ข้อมูลครบแล้วฟ้องไปบางส่วนเนี่ยบางทีศาลก็จะมองว่ามันมันไม่ได้กระทำความผิดยกตัวอย่างนะคะคดีหนึ่งเนี่ยเป็นการตั้งด่านแล้วเจอเขามาพร้อมอุปกรณ์ระเบิดแต่ปรากฏว่าตอนหลังจากนั้นมาเนี่ยเราขยายจากไอ้การเจอตรงเนี้ยจนกระทั่งเขาบอกเลยว่าเขาไปเรียนที่ไหนมามีที่ชุมนุมตรงนั้นตรงนี้แต่พอตอนฟ้องเนี่ยฟ้องแค่ว่าเขากับอุปกรณ์แนวโน้มก็เหมือนศาลจะจะยกเพราะว่าเขาสู้ว่าเป็นการถูกยัดเยียดอย่างกรณีนี้ถ้าเรารู้ทันเขาก็ขอให้เราเข้าไปเป็นพยานว่าเราขยายผลไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะอันนี้ก็ลงโทษได้แต่ในหลายคดีสุดท้ายก็ยก
อืม อืม
คดีที่จำได้เลยเนี่ยที่เสียดายมากๆก็คือว่าเจอคนคนนี้สี่คนพร้อมกับอุปกรณ์คือปืนแต่เมื่อตรวจเจอสารระเบิดที่เขาเนี่ยแปลว่าเขาต้องจับระเบิดเราก็ไปตรวจต่อจนกระทั่งเจอระเบิดฝังไว้จากระเบิดที่ฝังไว้ซักต่อก็ได้ว่าเขาเนี่ยเอาเข้าระเบิดจากตรงนี้ตรงนี้นี้ปรากฏว่าฟ้องแค่ตรงนี้ค่ะจนทั้งศาลฎีกายกแต่ยกเพราะอะไรนี่ไม่รู้นะแต่ไอ้ระหว่างทางเนี่ยมันไม่ได้ถูกเอาเข้าไปเพราะนั้นคดีที่มันไม่จบเนี่ยมันเป็นเพราะมันเป็นคดีเขาเรียก organized crime ตำรวจจะมีความรู้สึกว่ายุ่งจังเขาจะฟ้องแค่เนี้ยแล้วคุณมาทำไมวะ
ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมซึ่งเราก็มองว่าเอ้ามันทำความผิดสิบอย่างก็ต้องโดนสิบกระทงสิไม่ใช่ทำหนึ่งอย่างแล้วฟ้องแค่หนึ่งอย่าง
งั้นแสดงว่าทุกๆอย่างที่เราค้นหาได้สืบได้เนี่ยมันจะต้องควรเอามาประกอบคดีทั้งหมด
เอาหน้าที่ใครหน้าที่มันก่อนนะ
อ่า
หน้าที่ของนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
ครับ
กับพนักงานสอบสวนเนี่ยควรจะรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนพอครบถ้วนเสร็จเนี่ยแล้วเขาจะใช้ดุลพินิจอันนี้เป็นเรื่องของเขาค่ะซึ่งเขาดุลพินิจเขาอาจจะมองอันนี้ว่าทำแค่นี้ก็พออะไรเงี้ยก็แล้วไปประเด็นมันก็คือว่าในการใช้ดุลพินิจเนี่ยบางครั้งมันมาจากการทำรวบรวมพยานหลักฐานที่ไม่ครบถ้วนมันก็เลยกลายเป็นการที่คนผิดไม่ได้รับการลงโทษตามที่เขาเคยกระทำกลับออกมาก็แบบเป็นตัวอย่างหรือไม่ก็เขาใช้หลักฐานที่ไม่ครบถ้วนแต่เป็นหลักฐานที่ผิดก็เลยเหมือนแพะ
มีคุณหมอบอกว่าตำรวจรู้สึกว่าคุณหมอพรทิพย์เนี่ยยุ่งจังเขาคิดอย่างนั้นกันทุกคนไหมฮะ
ส่วนหนึ่งคิดแบบว่าเราไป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 ก้าวก่ายไอ้รวมกระบวนการวิเคราะห์สืบสวนขยายผลมันควรจะเป็นของเขา
ครับ อืม
ถ้าถามหมอหมอก็มองว่าถ้าคุณทำนะเราก็ไม่ว่าเลยแต่คุณไม่ทำแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบนี้แต่เขาฟังฟังข้อมูลที่อีกคนหนึ่งเขาพูดมันก็เลยเกลียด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 สิ่งที่เราได้รับรู้ก็คือว่าตำรวจก็มักจะบอกว่าคุณหมอพรทิพย์ชอบเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
ครับ อืม
แล้วก็โดยเฉพาะคือคดีหนึ่งคือคดีผู้พิพากษาที่ถูกยิงที่ปัตตานีเรื่องจริงเนี่ยคนละเรื่องเลยค่ะ ผู้พิพากษาถูกยิงเนี่ยณเวลาที่ถูกยิงพรทิพย์อยู่กรุงเทพหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อได้รับแจ้งเราก็บินออกมาเพื่อจะมาผ่าศพเพราะมันเป็นสี่แปดหลังจากที่เรากำลังผ่าศพเนี่ยเราก็ทราบว่าเขาจับคนร้ายได้เราก็เลยพาไปที่โรงพักเราก็พยายามจะดูว่ามีหลักฐานอะไรที่จะพิสูจน์ทราบคนร้ายได้ทั้งหมดไหมมันก็มีหมวกกันน็อกอยู่ที่รถเจอที่โรงพักปรากฏว่าตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วมันไม่ช่วยเพราะมันไปตรงกับไอ้คนที่ถูกจับมันก็มันก็ได้แค่คนเดียวแต่หลักฐานชิ้นนี้ในสำนวนกลับไปวางมันไว้ที่ที่เกิดเหตุ
อืม
แล้วทนายจำเลยเขาก็สู้นี่พอเขาสู้ปุ๊บเนี่ยไอ้ทางนี้ก็ไปให้การว่าพรทิพย์เอาหลักฐานเนี่ยไปก่อนที่เขาจะมาถึง
อืม
ทั้งๆที่จริงๆพรทิพย์อยู่กรุงเทพและไอ้ข้อมูลแบบนี้ค่ะมันก็ขึ้นมารายงานผบตรรายงานไปทุกคนทุกคนก็เชื่อไปอย่างนั้นเลยว่าคุณหมอชอบยุ่งกับพยานหลักฐาน
อ่า
นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เกลียดโดยที่ฟังมาผิด
มีคดีไหนที่คุณหมอแบบไม่ยอมบ้างไหมไม่ยอมอ่ะแทงสวนตำรวจไปอย่างนี้เลยอะ
ๆวิสามัญที่ เอ่อต้องใช้คำว่าไม่ใช่ไม่ยอมคือเราเจออะไรเราก็ว่าตามนั้นเขาจะถูกดำเนินคดีหรือไม่ก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกรณีวิสามัญหรือการตายในความรับผิดชอบซึ่งไม่ใช่วิสามัญเช่นตายในห้องขังและสิ่งที่เราพบคือการซ้อมทรมานแล้วก็พูดพูดตรงไปตรงมานะอย่างเคสหนึ่งเนี่ยถูกกระทืบจนหัวใจแตก
อืม อืม ครับ
เผาไข่นะคะเราก็จะดูแพทเทิร์นของการบาดเจ็บไอ้แบบเนี้ยมันไม่ใช่เราไม่ยอมแต่เราพูดตรงไปตรงมาครบทั้งหมดนะคะอีกเคสหนึ่งก็คือวิสามัญเหมือนกันแต่ว่าผ่าไปแล้วสามเดือนก็ยังไม่เชื่อเอาศพแห่กลับมาให้เราผ่าใหม่พอผ่าใหม่ก็เจอหลักฐานสำคัญแบบนี้ตำรวจไม่ชอบแน่ๆถามเราเราก็บอกแล้วว่าเราไม่มีอคติคือนิ้วร้ายก็ต้องตัดนิ้วร้ายไม่มีที่ใดในโลกที่เขาอนุญาตให้เจ้าหน้าที่สามารถใช้กฎหมายแล้วทำในสิ่งที่ไม่ดีตัวเราไม่ได้ใช้อารมณ์ค่ะ
ครับ
เราพูดสิ่งที่เราเจอ
ที่มันแบบขัดแย้งแบบนี้มันบางอย่างก็ไม่ตรงอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ภาพลักษณ์หรือว่ามีเหตุผลอื่นไหมครับ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องเหมือนกับการที่เราไปตรวจเจอการทำหน้าที่เขาอ่ะเขาก็จะไม่ชอบซึ่งเราก็บอกก็อย่าให้เราเจอสิถ้าให้เราทำเราก็ต้องทำตรงไปตรงมาเพราะนั้นเขาก็จะไม่ค่อยชอบว่าคุณหมอตรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ หลายคนแบบกลัวตำรวจคุณหมอกลัวตำรวจไหมครับ
ค่ะ ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวตำรวจ
ไม่กลัวคืออาจจะเป็นเพราะคุณพ่อเลี้ยงมาให้มีความคล้ายๆกับกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
แล้วคุณพ่อก็จะสอนเราเรื่องธรรมะว่าถ้าทำดีความดีก็จะคุ้มครองเพราะนั้นกรณีเรื่องตำรวจเนี่ยมันเป็นลักษณะที่เราเหมือนเราไม่อยากเห็นความไม่ยุติธรรมอะแต่อยู่ๆนี่จะไปท้าตีท้าต่อยไม่ใช่นะอยู่ๆจะประกาศ
ครับ พูดกันด้วยเหตุผล
ใช่ค่ะหมายความว่าอยู่ๆจะไปบอกว่าคุณเดินมาหาฉันเลยฉันจะช่วยไม่มีค่ะแล้วจะให้มาลุกขึ้นทำแบบอย่างตอนเนี้ยที่เขาทำเนี่ยไปจัดการด่าทุกวันไม่ทำเพียงแต่ว่าถ้าเป็นงานที่เข้ามาถึงเราเราจะทำตรงไปตรงมาไม่มีเกรงกลัวอิทธิพลแค่นั้นนะคะไม่ใช่ไปท้าทายเขา
ครับ ครับ ครับรู้สึกว่าการทำงานของคุณหมอเนี่ยมันอยู่บนความเสี่ยงตลอดเวลาเลยหรือเปล่าคุณหมอ
ค่ะ อาจจะทุกคนมองงั้นแต่ใจเรานิ่งค่ะไม่มีอคติไม่มีความเกลียดไม่มีความอยากจะเอาชนะใครก็เมื่อเราตัดสินใจเป็นหมอผ่าศพเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง
เออผมผมมองอย่างนั้นเลย ครับ มีเคยโดนขู่ไหมคุณหมอ
แล้วก็ไม่ ต้องบอกว่า
สายปริศนา
ต้องมีเขาไม่ขู่เขาด่าเลย
อ๋อ
เขาด่าเขาแสดงท่าทีออกมาชัดเจนซึ่งเราก็
อืมอืมอืม
ฝึกตัวเราที่จะไม่รับสัญญาณพวกนี้มันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปเอาอะไรกับเขาค่ะ
ก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแบงค์ทราบว่าคุณหมอได้มีเขียนหนังสือออกมาด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรแล้วก็เขียนกี่เล่มครับคุณหมอครับ
เรื่องเขียนหนังสือเนี่ยพูดเป็นภาษาง่ายๆก็เหมือนผีพามาคนที่ชวนให้เขียนเนี่ยค่ะท่านเจ้าของบริษัทอมรินทร์พรินติ้งคุณชูเกียรติอุทกพันธ์เนี่ยท่านบอกให้เขียนเราไม่เขียนเพราะเราไม่ชอบเขียนต่อมาท่านให้ไกด์ว่าเขียนแบบหมอคุยไอ้ที่เราคุยเนี่ยเราก็จะทั้งศพทั้งเรื่องข้างๆศพอะไรประมาณนี้ค่ะจนกระทั่งในที่สุดก็เลยได้เขียนรวมบทความเล่มแรกเล่มสองเป็นเรื่องของศพคือสืบจากศพกับสู้เพื่อศพ
ครับ อืม
แล้วมันก็ขายดีมากเลยค่ะแล้วก็ดีแบบชนิดที่คือจริงๆมันได้แค่เล่มละสิบบาทในสมัยก่อนนะ
ครับ
แต่ว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีแสนห้าแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นก๊อปปี้ก็แปลว่าในปีกว่าๆเนี่ยได้มาสามล้าน
เฉพาะในส่วนของคุณหมอ
ค่ะสองสองเล่มแรก
ครับ
หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ได้มากเท่าไหร่ทีนี้ไม่ใช่มีแต่เฉพาะศพค่ะมันก็จะมีหลายคนที่ให้เขียน เอ่อเรื่องธรรมะมั่งเรื่อง
อืม
เรื่องราวรายวันเพราะว่าเขาชอบวิธีคิดบางทีก็เคยมีเขียนขนาดสืบจากดวงนะเขาเคยให้เป็นเหมือนศิรานี
อ่า
ไขปัญหาแต่นั้นเป็นแพรวสุดสัปดาห์จำได้เลยค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็จะแถมท้ายเรื่องเรื่องดวงเขาก็เลยดึงเรามาเขียนเรื่องดวงนอกเหนือจากเรื่องใต้คมมีดหมออันนี้คือเรื่องความคิด
อ๋อ อืม
ธรรมะก็มีค่ะ
ครับ
นะคะรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยของไทยเราก็น่าจะเกือบสามสิบเล่ม
ครับ
แล้วก็เป็นของฝรั่งมาขอออกหนังสือก็เป็นของฝั่งฝรั่งสองเล่ม
ครับ
ก็สามสิบสองเล่มประมาณนั้น
ทางต่างประเทศนี่เขามาคุยกับคุณหมอเรื่องอะไรฮะ
เอ
ที่เอาไป่เขียน
อ ชีวิตกับเรื่องงานใช่ไหมคะซึ่งเล่มแรกเนี่ยเอ่อเขียนว่า
อืม
ด็อกเตอร์ Death
ครับ
นะคะแต่ว่าเรื่องที่สองเนี่ยเราขอเขียนเรื่องเอ่อนิรนามเขาเขียนว่า No Bone
ครับ
นะคะอะไรประมาณนี้ Return ก็เป็นสองเล่มที่ทำที่สิงคโปร์แล้วก็จบไปค่ะเพราะว่าตอนหลังมาคนไม่ชอบไม่ชอบซื้อหนังสือก็เลยเลิกไป
ครับ ก็จะเป็นยุคของอินเทอร์เน็ตกันหมดแล้ว
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
นะครับ ถ้าแบบจะให้เขียนหนังสืออีกตอนเนี้ย
ค่ะ
คุณหมอยังมีความคิดที่แบบอยากจะมาทำ part นี้อยู่ไหม
เออให้เขียนอีกก็เขียนค่ะเพราะว่าเราอยากถ่ายทอดวิธีคิดหรือมุมมองนอกเหนือไปจากเรื่องความรู้นะเพราะว่าถ้าเขียนสืบจากศพอะไรพวกนี้คือส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งคือความรู้
อืม
แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่มุมมองและวิธีออกจากปัญหาอะไรทั้งหลายเนี่ยเชื่อได้ว่าก็เห็นคนชอบมาคุยไงพอคนมันชอบมาคุยเราก็มีความรู้สึกเออถ้าได้เขียนเขาก็คงจะได้อ่านประมาณนั้น
หนึ่งคดีเนี่ยที่เป็นคดีที่ไม่รู้ไม่ทราบว่าคนรุ่นใหม่จะจำกันได้หรือว่าทราบกันได้หรือเปล่าแต่ถ้าไปถามคุณพ่อคุณแม่รู้แน่นอน
ค่ะ
นั่นคือคดีห้างทอง
จังหวะแรกของการเกิดคดีนี้มีแต่ผู้คนเนี่ยไม่เชื่อใช่ไหมคะว่าเป็นการฆ่าตัวตายจังหวะนั้นเนี่ยก็มีผู้คนหลายคนรวมทั้งผู้บริหารของหน่วยงานเนี่ยเข้ามาพยายามให้ข้อมูลให้เขาไปทำคดีนี้สิซึ่งในมุมของเราก็จะมองว่าอะไรที่ใช่หน้าที่คือใช่อะไรที่ไม่ใช่คือไม่ใช่
ครับ
พูดง่ายๆคือจะไม่เดินออกไปหางานเอาเอง
ครับ
เราก็เลยอยู่เฉยๆค่ะพอหลังจากนั้นเนี่ยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เปิดขึ้นในกระทรวงยุติธรรมคดีนี้ น้องสาวเขาก็มาร้องแล้วตอนนั้นเนี่ย เป็นนายกทักษิณเป็นคนสั่งให้กระทรวงยุติธรรมรื้อคดีบวกกับคดีนี้ถูกส่งไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศก็เลยมีการเอาคดีนี้กลับขึ้นมาใหม่ในการเอาขึ้นมาใหม่เนี่ยมีการผ่าศพครั้งที่สองมีการนำเอาภาพถ่ายนำเอาพยานหลักฐานมาวิเคราะห์ร่วมกับกองปราบนะคะซึ่งในการทำในครั้งที่สองการผ่าศพครั้งที่สองเนี่ยเราเจอสิ่งที่คือหลอดลมอะค่ะมันไม่ได้ถูกผ่าในครั้งที่หนึ่งและเมื่อเราเปิดหลอดลมเนี้ยเราก็พบว่ามันมีเลือดเต็มลำนี้สำคัญยังไงสำคัญตรงที่เมื่อเอามาวิเคราะห์ร่วมกับภาพถ่ายซึ่งเรามองอยู่แล้วว่าคุณห้างทองไม่ได้เสียชีวิตทันที
ครับ
เมื่อเอาไปประกอบกับทางกองปราบกองปราบก็มีหลักฐานอื่นเช่นกองปราบเป็นคนไปเจอลายนิ้วมือติดอยู่ที่หูแต่อย่างที่บอกอะค่ะว่าเราไม่ได้มีส่วนในการคุยกันตรงๆกับการทำคดี
ครับ
เขาก็หยิบไปมั่งไม่ไปมั่งเลยมีการ ไปหาทีมผู้เชี่ยวชาญทีมที่สามและผู้เชี่ยวชาญทีมที่สามเนี่ยเขาจะดูอะไรบ้างก็ไม่รู้
อืม
นะคะแต่ว่าก็มีความเห็นเนี่ยขัดกัน นะคะมันก็เลยทำให้คดีนี้ในที่สุดก็จบลงไปในลักษณะที่ไม่มีความชัดเจนศาลก็จะยกประโยชน์เพราะว่าพนักงานตำรวจกองปราบไปฟ้องว่าคุณห้างทองไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่ไม่ได้บอกว่าถูกใครฆ่า
อ่าก็จบแบบ
เท่านั้นเอง ค่ะจบแบบก็คือว่า
ไม่มีความชัดเจน
เมื่อเมื่อไม่ได้บอกว่าใครฆ่าก็เลยจบไป แต่ถามว่าคดีนี้มีผล
อ่า
อะไรบ้างมากพอสมควรเพราะว่ามันเป็นกองกำลังขึ้นมาสู้กันน่ะคุณหมอนิติเวชคือเขาไม่เข้าใจเราว่าเราไม่ได้ใช้ข้อมูลจากศพแล้วทำไมเขาไม่ยอมฟังเรามั่งว่าหลอดลมที่เราผ่าเป็นอย่างนี้นี่นี่คือตัวอย่างของเนื้อคดีนี้แล้วก็ในที่สุดก็นำไปสู่การตัดสินของแพทยสภาลงโทษเราในลักษณะว่ากล่าวตักเตือนซึ่งมุมของตัวเองก็ช่างมันเถอะคือเราได้ทำหน้าที่ดีที่สุดละ
ครับ ครับจะเป็นไงก็ช่างมัน
แค่นั้น ใช่ใช่
คือจบลงแบบไม่มีความชัดเจน
ไม่มีความชัดเจนค่ะ
แต่ถ้าในความรู้สึกของคุณหมอเนี่ย
หมอก็ยืนยันอย่างเดิมค่ะก็คือเขาไม่ได้เสียชีวิตทันทีแล้วถ้าไม่ได้เสียชีวิตทันทีมันจะมีอะไรอีกหลายอย่างตามมาแค่นั้น
แบงค์รู้สึกว่าในแต่ละคดีที่ได้พูดคุยกับคุณหมอมาคุณหมอแบบว่ามีความหนักแน่นความคิดตัวเองมากๆเลย
ค่ะ
มันมีบางคดีหรือบางครั้งไหมที่สิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยมันใช่แน่ๆแล้วเนี่ยพอมันใกล้จะจบแล้วเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่
มีคำถามอย่างนี้มาตลอดเวลาในชีวิตทำงานก็พยายามจะหานะมันก็ไม่เห็นมีเลยมีแต่แค่ว่าไปไม่จบ
ยืนยันได้ว่าการทำงานของคุณหมอแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหมันมาจากทั้งสมาธิสติและทุกๆอย่างด้วยเพราะฉะนั้นถ้าได้พูดแล้วฟันแล้วเนี่ยมั่นใจมาก
ใช่ค่ะ ใช่
กับคำพูดหรือทุกๆสิ่งที่ได้พูดออกไปใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วถ้าไม่ใช่ถ้ายังพูดไม่ได้ก็จะยังไม่พูด
เยอะไหมครับที่ไม่สามารถพูดได้
เยอะเพราะว่าเราไม่ได้ทำคดีเอง
อืม
เอาแค่ของคดีแตงโมเนี่ยทุกคนถามแผลแรกอะต่อให้เราเห็นนะคือเห็นรูปถ่ายแต่เราอะไม่ได้ลงเป็นคนเจ้าของคดีแล้วไม่ได้ทำหน้าที่เราก็ไม่พูดแต่ที่มาพูดในคดีนี้เพราะในการที่เข้าไปตรวจสอบในครั้งที่สองเราได้เห็น
อืม อืม
ประมาณนี้เพราะนั้นไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองคือทำตามภารกิจที่ได้รับมอบแค่นั้น
ครับแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนล่ะฮะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ก็คือเรามีหน้าที่ต้องทำการชันสูตรใช่ไหมเราจะพยายามประสานเพื่อจะหานู่นนี่นี่นี่แต่ถ้ามันตันก็จบถ้าไม่ตันเนี่ยก็จะขยายไปได้เรื่อยๆซึ่งตลอดเวลาที่ยังรับราชการเนี่ยจะทำแบบนั้นค่ะ
เรียกว่าอะไรมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ผมว่าบางอย่างก็ใช้ธรรมะจัดสรรได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในสิ่งที่เราแบบควบคุมไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรช่างมันทำตามหน้าที่ของเราที่สามารถทำได้จะดีกว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อี พี หน้านะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องมุมมองของคุณหมอกันบ้าง
ค่ะ
มุมมองการใช้ชีวิตทัศนคติจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวสบายๆกันบ้างสำหรับ อี พี หน้าแต่ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับกับรายการคุยกับตำนานกับคุณหมอพรทิพย์ อี พี หน้าครับสนับสนุนโดยครับน้ำหอมวันทองกลิ่นวิกเกอร์นะครับได้พลังได้อำนาจได้บารมีนะครับถ้าใครได้ฉีดแล้วเนี่ยคนที่อยู่ใกล้จะรู้สึกอบอุ่นแล้วก็สุขุมมากๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับแอดไลน์วันทองนะครับเข้าไปสอบถามรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยครับ
โปรดี เดือนนี้วันทองน้ำหอมสายมูเตลู พิเศษ สิบมิลลิลิตร ลดเหลือ สามร้อยห้าสิบ บาท ห้าสิบมิลลิลิตร ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้แค่ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ